เงาทับร่าง ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำได้ไม่มีวันลืม และทุกครั้งที่นึกถึงยังรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เรื่องเกิดขึ้นตอนผมเรียนมหาวิทยาลัยปีสอง ตอนนั้นผมต้องอยู่หอพักคนเดียว เพราะรูมเมทกลับบ้านต่างจังหวัด ส่วนผมมีสอบเช้าตรู่ เลยตัดสินใจอยู่เฝ้าหอ คืนนั้นเป็นคืนวันพุธ อากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ ทั้งที่เปิดพัดลมแรงสุดแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนมีใครมานั่งจ้องอยู่ ผมพยายามนอน แต่กลับหลับๆ ตื่นๆ จนเกือบตีสองก็ได้ยินเสียงเหมือนลากเท้าอยู่หน้าห้อง เสียงนั้นดังยาวและชัดเจน เหมือนมีคนเดินผ่านไปช้าๆ ผมคิดว่าอาจเป็นคนข้างห้อง แต่พอจะหันไปดู กลับรู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้เลย ทั้งร่างแน่นนิ่ง เหมือนถูกกดทับแน่นที่หน้าอก ลมหายใจเริ่มติดขัด จู่ๆอากาศในห้องเย็นจัดแบบผิดธรรมชาติ แล้วจากมุมตาผมเห็นเงาดำรูปร่างเหมือนคน ยืนอยู่ข้างเตียง มันยืนอยู่เฉยๆ ไม่ขยับ แต่ผมกลับรู้สึกได้ถึงแรงกดที่หนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนปีนขึ้นมานั่งบนตัวผม เงานั้นค่อยๆ โน้มตัวลงมาชิดหน้าผม จนได้กลิ่นเหม็นอับ คล้ายกลิ่นดินเปียกปนเลือดคาวๆ ผมพยายามจะขยับมือ แต่ทำไม่ได้ ได้แต่เบิกตาโพลงมองมัน เงาดำนั้นเหมือนกำลังเอาหน้าทับหน้าผมไว้ เสียงหายใจของมันดังฮึดฮัดอยู่ตรงหู ตอนนั้นผมกลัวจนใจแทบหยุดเต้น จนผมเผลอหลุดคำอธิษฐานออกมาในใจ ถ้าเป็นผีจริง อย่ามาหลอกกันเลย แล้วอยู่ดีๆ แรงกดก็หายไปทันที เหมือนมันลอยออกจากร่างไป ผมลุกพรวดขึ้นมานั่ง เหงื่อออกเต็มตัว รู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องกลับมามีอากาศหายใจได้อีกครั้ง พอเปิดไฟดู ไม่มีใครอยู่เลย แต่ที่ปลายเตียงมีรอยฝุ่นเหมือนรอยเข่านั่งสองข้าง ฝุ่นจางๆ อยู่บนพื้นพรม ผมขนลุกซู่ทันที หลังจากนั้นอีกหลายวัน ผมเริ่มฝันซ้ำๆ ว่ามีเงาดำมานั่งทับหน้าอก แล้วหัวเราะเบาๆ ทุกครั้งที่ผมพยายามตื่น ผมเลยย้ายหอทันที ไม่กล้าอยู่ห้องนั้นอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ